สนับสนุนโดย CP FOTON รถบรรทุกและรถบัสคุณภาพระดับ World Class จาก ซี พี
ตามกันต่อนะคะกับสถานการณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับโควิด สิบเก้า ค่ะเรารายงานคุณผู้ชมเป็นตัวเลขขึ้นอยู่บนหน้าจอทุกๆวันนะคะเพราะว่ามันขึ้นไปถึงไหนแล้วรายงานว่าตัวเลขตรงไหนอยู่ตรงไหนกันแน่ค่ะคราวนี้เนี่ยเรื่องที่เกี่ยวข้องคือวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่ง
ครับ
เกิดขึ้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
อืม
แต่เธอคนนี้นะคะเรียกว่าเป็นผู้ป่วยรายเก่าแล้วกันแล้วก็พยายามที่จะรักษามาตลอดนะคะสุดท้ายยื้อไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมเสียชีวิตนะคะเป็นพนักงานหญิงอายุ สี่สิบแปด ปีค่ะทำอาชีพคือขับแท็กซี่คนนี้นะคะเป็นผู้ป่วยรายเก่าค่ะรับเชื้อมาจากกลุ่มพนักงานหญิงจากห้างดังของอำเภอแม่สอดรับเชื้อมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาก็ขยับมาจริงๆนับแล้วเนี่ยคือไม่กี่เดือนนะเรียกว่าเป็นหลักเดือนนะคะส่วนสถานการณ์ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะของตากเนี่ยไปเจอผู้ป่วยที่เป็นคนไทย ยี่สิบเอ็ด คนติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งเป็นคนไทยที่มาจากบ่อนคาสิโนบ่อนตรงนี้เนี่ยอยู่ตรง